พี่น้องนี่นะคะ ส้มตำยั่วๆพี่น้องตำไทยยั่วๆพี่น้องมามา นี่ตำไทยยั่วๆกินกับข้าวมันไก่ต้มอีกแล้วพี่น้องนี่นะ ตำไทยตำไทยพี่น้อง ตำไทยนะคะ มะละกอในสวนหลังบ้านพี่น้องถั่วแขก ในสวนหลังบ้านพี่น้องมามา ตำไทยยั่วๆนะคะลาวบุรีรัมย์ตำไทยพี่น้องมามาใครไม่มีอะไรกินนี่พี่น้อง ตำไทยใส่ถั่วเยอะๆนะเพื่อน ข้าวมันไก่ต้มนะคะเห็นปะนี่เฮ็ดเองเด้อพี่น้องข้าวมันไก่ต้ม นี่ก็ผักเป็นกะละมังมามา เพื่อนมาเถอะมาเถอะนี่เพื่อนเห็นปะ ตำบักหุ่งตำบักหุ่งนะคะส้มตำไทยนะคะส้มไทยตำไทยปูปลาร้านะคะพี่น้องนี่นะคะ โอ้ย ข้าวมันไก่ต้มนะคะวันนี้พี่น้องวันนี้เรากินข้าวมันไก่ต้มนะคะงวดที่แล้วเขากินข้าวมันไก่ทอดนะคะแซ่บแซ่บพี่น้องนี่พักพักพัก พักพี่น้องพักพักมาเด้อนะคะ ใครไม่มีอะไรก็ตามมาตามมานะคะ อยู่ที่บ้าน Bai Buriram in Australia นี่ละพี่น้องมามา มามาพี่น้องอย่าให้เอิ่นยากอย่าให้เอิ่นยากนะคะผักเป็นกระมังนี่เห็นพ่อพี่น้อง ล้างสะอาดสะอาดนี่ผักนี่สดสดจากสวนพี่น้อง มาเด้อส้มตำไทยนะคะ ข้าวมันไก่ต้ม สูตร Bai Buriram พี่น้องแซ่บนะคะการันตี confirm นะคะ yummy yummy นะคะเพื่อนมาเด้อมาเด้อพี่น้อง นี่ข้าวมันไก่นะคะ พี่น้องค่อยเป็นคนมักกินมือเด้อ ไผเอ็นบ่กินก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง มักไผมักมันเนาะชอบกินห่อแบบนี้นะ เพราะว่าเป็นหยังจังห่อแบบนี้พี่น้องเพราะว่ามันแซ่บพี่น้องเอ้ยอืม อืม พี่น้อง น้ำจิ้มไก่ต้มก็มีอยู่นั่นเพื่อนลืมโชว์นะคะลืมโชว์พี่น้องลืมโชว์นี่ โอ้ย กินซ่อนมันกินยาก กินมือเนี่ย เด็ดตรงนี้ออกนิดนึงเพื่อนจริงๆก็ไม่มันก็ไม่ได้แข็งหรอกเพื่อน แต่ว่าผักเรามีเยอะเพื่อน เอาให้ลูกผักเรามีเยอะนี่นะคะนี่กินแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย นี่ ข้าวมันไก่นะคะนี่เนาะไก่ไก่ จิ้มน้ำจิ้มข้าวมันไก่นิดนึงพี่น้อง แล้วก็ห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยนะคะมามา อืม อืม อร่อย <coughs> แซ่บอีหลี อืม กินข้าวไปฟังนกเขาขันไปพี่น้อง จุกรูจุกรูนะคะ กินไปนกเขาขันจุกรูจุกรูนะ เห็นไหมพี่น้อง นกเขาเยอะนั่นเพื่อน ต้นหอมต้นหอม ใส่ไป ผักชีลาวด้วยผักชีลาวด้วยนะคะ นี่กินแบบนี้นะคะ จิ้มน้ำจิ้มไก่มานะคะ นี่นะ แซ่บ แล้วตามด้วยส้มตำไทยนะคะ ห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยพี่น้องเอ้ยโปดโพแบบม่วงแตงพี่น้องแล้วก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมใส่ปากนะคะ นี่นะคะเพื่อน แซ่บอีหลีนะคะแซ่บอีหลีก็ตัวเพื่อน เดี๋ยว คลิปนี้พี่บายจะกินต่อนะคะเพื่อนแต่ก็บอกเลยว่า มันแซ่บนะคะอย่างแซ่บนะคะใครอยากกินแบบนี้จัดไปเลยนะคะเมนูในต่างแดนพี่น้องอืมเห็นบ่ใส่ถั่วลิสงเยอะๆนะถ้าเป็นตำไทยต้องใส่ถั่วลิสงเยอะๆนะคะถั่วลิสง จะให้ดีต้องเป็นถั่วใหม่ คั่วเองมันจังสิแซ่บนะคะการันตีความแซ่บด้วยคำว่า กินต่อก่อนเด้อพี่น้อง